สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับเหรียญเบอร์ 1 ของพัทลุงนะครับ เป็นเหรียญอาจารย์ดิษฐ์นะครับ เพื่อเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ราคาหลักแสนตั้งแต่แรกๆ เลยครับ ก็มีรุ่น 1 กับรุ่น 2 นะครับ วิธีสังเกตรุ่น 1 กับรุ่น 2 ก่อนนะครับ ผมแลที่นิ้วมือ รุ่น 1 นะครับ รุ่น 1 สังเกตเนี่ย นิ้วมือเห็นไหม เวลานั่งขัดสมาธินิ้วโป้งนะครับ ขวาเกยซ้าย แต่ถ้าเป็นรุ่น 2 รุ่น 2 นิ้วโป้งไม่ชนกันครับ วิธีสังเกตนะครับ ส่วนรุ่นแรกก็จะมีหลังยันต์เล็กกับยันต์ใหญ่นะครับ ยันต์เล็กกับยันต์ใหญ่นะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่า ที่ระลึกในงานประหยัด ในงานทำบุญอายุครบรอบ 80 ปี 7 กุมภา 2500 นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นี่ เหรียญนี้จริงๆ ไม่ใช่เหรียญรุ่น 1 นะครับ อันนี้เป็นเหรียญย้อน ไฟมาละนิดนะ รู้พรือว่าเป็นเหรียญย้อน สังเกตครับ สังเกตคอควาย เห็นไหม คอควาย ตัวหัวคอควายกลับด้านนะ ปกติจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ แต่คอควายปกติหัวจะขึ้นมาทางนี้ แต่อันนี้ก็คือเหรียญย้อน ก็คือไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็ย้อนมาทางนี้ครับ นี่คือลักษณะเหรียญย้อนครับ <coughs> ส่วนเหรียญรุ่น 2 เหรียญรุ่น 2 ก็จะคล้ายกันนะครับกับรุ่นแรก แต่ว่าวิธีสังเกตของผม ผมสังเกตที่นิ้วหัวแม่มือนะครับ ข้อความอะไรก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นพระครูนี่คำนะครับ พี่มนนะครับ หรืออาจารย์ดิษฐ์ วัดปากสระ ชัยบุรีนะครับ ซึ่งรุ่นแรกเนี่ยก็จะมีสองบล็อก อีกบล็อกหนึ่งก็เรียกว่าบล็อกค้ำ ก็คือเขียนว่า ข อำ ค้ำตามไปเลยนะครับ บล็อกนั้นก็แก้ผิด แกก็เลยมาแก้ใหม่ที่ถูกเป็น ข อำ ไม้หันอากาศ ม ค้ำนะครับ แต่ว่ารุ่นที่แก้ผิดอะ ราคาแพงนะครับ หายากครับ <coughs> ถึงเหรียญนี้ เหรียญนี้กับรุ่นแรกนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้เก๊นะครับ เก๊กับเหมือนเลยนะครับ เพราะว่าเก๊แรกๆ ก็จะสังเกตจะมีวงกลมตรงสระไอ ไม้มลาย อันนี้ไม่มีนะครับ วิธีสังเกตว่าแลไม่ยากหรอก แลตรงหูนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันแลเลย ว่าเก๊จริงไหม เดี๋ยวเก็บเหรียญนี้ก่อน เดี๋ยวสับสนกันครับ อันนี้เหรียญย้อนนะครับ เหรียญย้อนสังเกตได้ง่ายคือ แลคอควายข้างหลังนะครับ หัวกลับด้าน จากซ้ายกลับมาขวามือนะครับ แต่ว่าไม่เร็วตรงเนี้ย ตัดปุ๊บเนี่ย ใส่กรอบ เหลี่ยมกรอบแขวนเห็นวันเนี้ย ผมคิดว่ารุ่น 1 ไปเลย เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวสับสนกับเหรียญเก๊ อันนี้รุ่น 2 นะครับ รุ่น 2 ก็สังเกตหัวแม่มือ หัวแม่มือไม่เกยกันนะครับ รุ่นนี้นี่ต้องใช้เจ้าของก็มีประสบการณ์ติดทองเหมือนกันครับ รุ่น 2 ก็ยังไม่แพง หลักพันต้นๆ นะครับ หาซื้อกันได้ แต่รุ่นแรกนี่แพง รุ่นแล้วถึงเส้นแล้ว ตาสวยๆ นะ ถ้าไม่สวยก็อาจจะอยู่ 7-8 หมื่นก็ได้ ถ้ามีตำหนิ อ่ะ เรามาแกะเหรียญนี้เลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนคีมให้ก่อน ผิดอัน ไซที่ว่าเก๊ครับ เดี๋ยวมาแลก่อน รู้แกะออกไหมตัว เนี่ย พลาสติกมันเหนียวแล้วต้อง มันเก่าแล้ว พลาสติกเหนียว ไม่ออก ไม่ลืมไป เผื่อเป็นเหรียญเก๊ไม่ต้องกลัวหรอก เสียก็ไม่พรือ แกะมาเลย แล้วเพื่อนๆ สงสัยว่าเหรียญเก๊นี่หาซื้อที่ไหน หาซื้อตามไลฟ์สดนะครับ ที่เขาขายพระหลักร้อย พระราคาหลักหมื่นหลักพัน ที่เขาขายหลักร้อยมาแล้ว ยากที่ว่ามีพระแท้นะครับ เอ้า หยิบมาผิดอัน ปอนจูน สักพักครับ สักพัก เดี๋ยว มันแกะไม่ง่าย เพราะว่าพลาสติกเก่าแล้ว อึ๊บ เห็นไหมครับ บอกเลยมาถึงในหูเหรียญ วิธีแลพระเก่าๆ ก็ไม่ยากครับ หนึ่ง หูปลิ้นไหม แลง่ายๆ เลยครับ ตัวตัดตรงยุคไหมนะ ถ้าตัวตัดเรียบปุ๊บ ไม่มีรอยตัดเลยนี่ มันนะครับ อันนี้เรียบ อ๋อ เรียบ นุด รูไม่มีนะครับ หูปลิ้น เนี่ย ถ้าเป็นเนี่ย อันนี้รุ่นสอง รุ่นสองแต่นะครับ อันนี้ปี 16 นะ รุ่นสอง ปี 16 ใช่ไหม ลักษณะหูแตกต่างกันเลยนะครับ เนี่ย เหรียญย้อน นี่เหรียญย้อน อันนี้รุ่นสองครับ เนี่ย เหรียญย้อน เปรียบเทียบเหรียญย้อนว่าน่าจะคล้ายกันหรอกวะ หูเหรียญย้อน ไงวะนะครับ อันนี้หูรุ่นแรก จะดิบดิบ ถึงก็ว่าจะไม่ได้นะครับ ตัวตัดนี่ไม่ได้เลยนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆ ครับ เหรียญรุ่นเก่านะครับ 2,400 2,500 ถ้าไม่ถึง 530 นะ 530 ลงมาประมาณเนี้ย ก็จะตัวตัดก็จะตัดกึ่งก็กึ่งนะครับ แต่ถ้าตัวตัดเรียบๆ นี่คือประมาณ 2,530 ขึ้นมาแล้วครับ ขนาด อ.พ่อทุ่มก็ 38 ก็ยังมีตัวตัดกึ่งนะครับ 2,550 ประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้วิธีสังเกตนะครับ วิธีสังเกตเหรียญเก่า หรือถ้าไม่รู้อะไรก็แลหูเหรียญเป็นหลักนะครับ เป็นธรรมชาติไหม มีตัวตัดไหม ตัวตัดเป็นตัดครึ่งหักครึ่งไหมนะครับ วิธีเทียบรุ่นแรกกับเหรียญย้อน แลเหรียญย้อนแลข้างหลัง ถ้าเป็นคอควายหัวกลับด้านมาอีกฝั่งหนึ่งเป็นเหรียญย้อนนะครับ ถ้าเป็นรุ่นแรกกับรุ่นสอง แลนิ้วมือนะครับ นิ้วมือ ถ้านิ้วหัวแม่มือเกยกันรุ่นแรก แต่ว่าไม่ชนกันเกิน นี่เป็นรุ่นสองนะ วิธีสังเกตง่ายๆ ครับ รุ่นแรกก็จะมีหลังยันต์ <laughs> หลังยันต์เล็กยันต์ใหญ่นะ ไปดูอีกทีนะครับ ตอนหารุ่นแรกยังไม่ได้ทีของแท้ครับ ราคามันสูงครับ แต่สำหรับเพื่อนๆ ที่ศรัทธาในหลวงพ่อดิษฐ์ก็ลองแลเป็นรุ่นสองนะครับ รุ่นสองหลักพันต้นๆ หรือไม่ก็จะเป็น 100 องค์แขนทะลุนะครับ ปี 61 เหมือนกันครับ ทันพอผ่านปลุกเสกนะครับ ครับ แล้วเพื่อนๆ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ